เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร อะไรที่ผู้ว่าแบงก์ชาติอยากจะบอกคุณนะฮะและนี่คือบทสัมภาษณ์ใหญ่หนึ่งชั่วโมงเต็มที่ผมมาสรุปให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในวันนี้จะมาสรุปนะครับบทสัมภาษณ์ใหญ่ของท่านดรวิรไทนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติของพวกเราเนี่ยนะครับซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะครับในการประชุมเชิงวิชาการของทางแบงก์ชาติเองนะครับความยาวเต็มกว่าหนึ่งชั่วโมงนะฮะซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตารอเลยนะครับว่าท่านจะพูดอะไรท่านจะมองเศรษฐกิจไทยตอนนี้จะเติบโตผ่านจุดต่ำสุดไปหรือยังหรือข้างหน้าอนาคตจะเป็นอย่างไรและการเงินของประเทศยังเข้มแข็งอยู่ไหมต้องกู้จากข้างนอกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับประเด็นแรกนะครับท่านบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยผ่านจุดต่ำสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านบอกไว้ว่าตอนเกิดโควิดเนี่ยมันแบ่งเป็นสามช่วงครับช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงแพนิคครับที่คนแบบว่าขายของถือเงินสดตกใจตื่นตระหนกทำให้เกิดการเทขายทรัพย์สินในตลาดทุนเนี่ยเยอะมหาศาลครับทำให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยจำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพทางการเงินคืออัดฉีดเงินเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนั่นแหละเพราะว่าถ้าจะถอนเงินต้องถอนได้ถ้าถอนไม่ได้ก็แย่ถูกไหมฮะนอกจากการตื่นตระหนกการวิตกกังวลในภาคการลงทุนการเงินแล้วนะครับในฝั่งของประชาชนเองเนี่ยก็กังวลเหมือนกันนะเพราะว่าโดนล็อกดาวน์นะครับปัจจัยนะครับหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกอย่างถูกชะงักถูกฟรีซหมดเลยมันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างหนักหากมองอีกมุมนึงก็หมายความว่าไอ้ช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะตกต่ำหรือว่าหนักที่สุดทางเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะครับทุกอย่างชะงักหมดนะฮะซึ่งเราก็ยินดีด้วยเราผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับต่อไปนั่นคือช่วงที่สองนั่นคือช่วงการ work from home นะครับการปรับตัวนะครับแล้วก็การแจกจ่ายเงินนะครับหรือการเยียวยาผู้รับผลกระทบนะครับจากเงินภาครัฐนะฮะซึ่งตอนนี้ท่านบอกว่าเราอยู่ในช่วงนี้อยู่นะครับคือเราจะเห็นว่ามันเริ่มคลายล็อกดาวน์มากขึ้นเนาะกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆกลับมาแต่ก็จริงอยู่ครับมันไม่ได้กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนเดิมแต่ว่าเฮ้ยก็เริ่มมีเริ่มการเคลื่อนไหวทางด้านการเงินทางเศรษฐกิจขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับและอีกข้อดีนึงของประเทศไทยนั่นคือเราควบคุมสถานการณ์โควิดหรือการติดเชื้อได้นะทำให้มันไม่ต้องมีวิกฤตด้านสาธารณสุขเอ่อแบบเข้าไปถึงหมอพยาบาลไอ้พวกนั้นนะครับการเปิดเมืองก็ยังมีคนมาจับจ่ายใช้สอยมีความมั่นใจครับธุรกิจบางอย่างเนี่ยก็เริ่มที่จะเออเขาเรียกว่าหายมึนหายงงถูกไหมฮะตอนเกิดโควิดแต่มันเหมือนโดนหมัดน็อกปึ้งมึนเล็กน้อยนะครับแต่พอตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเริ่มเปลี่ยนเป็น delivery ไหมเริ่มปรับโครงสร้างเริ่มมียอดขายกลับคืนมาหรือเริ่มได้เงินช่วยเหลือเงินซอฟท์โลนเพิ่มสภาพคล่องซึ่งในเฟสนี้ท่านผู้ว่าก็กระชับนะครับอย่ากาดตกนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านไปด้วยดีนะมันกำลังเอ่ออยู่ในช่วงนี้อยู่ถ้าคุณกาดตกเมื่อไหร่ถ้าคุณโดนโควิดระบาดอีกทีเมื่อไหร่คราวนี้อาจจะหนักครับหากผ่านข้อที่สองได้ต่อไปจะไปช่วงเฟสที่สามนั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งครับแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดไม่ใช่การเหวี่ยงแหอีกแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยอาจจะต้องแบบนิดหน่อยนะเหวี่ยงแหนิดหน่อยเพราะว่ามันจะใช้ความเร็วนะแต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาแต่ละภาคหน่วยเนี่ยภาคส่วนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอาจจะต้อง เจาะจงมากขึ้นว่ากระตุ้นเศรษฐกิจด้านนี้ด้านนั้นเป็นเคส by เคสไปเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตกลับขึ้นมาอีกนะครับท่านดร.วิรไทเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันต่างจากปี สี่สิบ ค่อนข้างเยอะถ้าเรามองไปเปรียบเทียบตอนนั้นเนี่ยสถาบันการเงินเองหรือระบบทางการเงินของไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างไม่แข็งแรงนะครับก็คือมีขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากเลยนะครับสถาบันการเงินก็ล้มนะครับทำให้ต้องกู้นะฮะจาก ต่างประเทศนะครับเช่น ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะแต่ยังมีข้อดีนะครับนั่นคือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยส่งออกได้ประโยชน์ไงเพราะว่าตอนนั้นค่าเงินเราเสื่อมเราพังถูกไหมจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์เนี่ยก็เด้งไป ห้าสิบ นะครับทำให้การส่งออกนะครับก็คือของไทยดูราคาถูกเลยนะครับประกอบกับเฮ้ยค่าเงินอ่อนทำให้การท่องเที่ยวก็กระตุ้นเลยเพราะว่าเที่ยวไทยมันถูกก็เลยมีเงินท่องเที่ยวเข้ามาช่วยเหลือนะอันนี้คือข้อดีและข้อเสียในตอนปี สี่สิบ นะครับต่อมาในปี สองพันแปด ครับซึ่งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดที่ไทยโดยตรงนะแต่ว่าได้รับผลกระทบทางด้าน demand นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันมันทรุดลงถูกไหมความต้องการหรือการบริโภคของสินค้าไทยการเที่ยวไทยอาจจะน้อยลงนะครับแต่ก็ฟื้นเร็วนะครับเพราะว่าเราได้จีนมาช่วยนะจีนก็เริ่มที่จะเติบโตนะฮะคือรอบนี้อาจจะไม่กระทบโดยตรงนะครับแต่พอมาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าที่เป็นหมวกเลยนะเป็นแง่บวกเลยนะจุดแข็งเลยนะนั่นคือสถาบันทางการเงินและก็ระบบทางการเงินของไทยเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งครับภาคการเงินเนี่ยสุดยอดมากครับเพราะหนึ่งคือเงินสำรองเยอะครับแล้วก็หนี้ต่างประเทศน้อยนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็โอเคเลยล่ะไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับคือนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยก็ดำเนินแบบเป็น conservative หรือแบบระแวดระวังเพราะเราได้รับบทเรียนปี สี่สิบ มาแล้วนะครับก็จะไม่ไม่เสี่ยงเหมือนเมื่อก่อนนะครับมีการทำมาตรการทางการเงินเช่น แอล ที วี เนี่ยเบรกหนี้เสียต่างๆแล้วก็เห็นแล้วว่าเออเฮ้ยเขารีบเบรกก่อนที่มันจะร้อนแรงดังนั้นเนี่ยพอเกิดวิกฤตโควิดจริงๆเนี่ยก็ยังมีนโยบายทางการเงินอัดฉีดจะเต็มที่อย่างเช่นเขาบอกว่าลดดอกเบี้ยถึงสามรอบเลยนะโอ้โหก็ใช่ครับลดไปถึงสามรอบเพราะมันมีมีเครื่องมือในการกระตุ้นมีเครื่องมือในการรับมือค่อนข้างเยอะครับซึ่งด้านภาคการเงินเนี่ยถือว่าแข็งแรงนะครับไม่ต้องกังวลเลยไม่มีการกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ แน่นอนนะนี่ก็คือผมก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยนะครับแต่หากมองในภาคเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้กระทบจริงๆครับไม่ใช่แค่ไทยกระทบกับทั่วโลกดังนั้นเนี่ย demand เนี่ยความต้องการจากทั่วโลกเนี่ยกระทบแน่นอนครับทำให้การส่งออกไทยเนี่ยก็ก็ติดขัดถูกไหมครับท่องเที่ยวยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยเราเห็นว่ามันชะงักแน่นอนนะครับและไทยเองเป็นประเทศที่พึ่งพาเงินจากข้างนอกค่อนข้างเยอะนั้นถ้าเครื่องจักรในการนำเข้าเงินต่างส่งออกเองอย่างท่องเที่ยวเองชะงักเนี่ยมันก็ต้องกระทบเป็นธรรมดาครับซึ่งมุมมองของแบงก์ชาติก็มองนะครับว่ามันจะกลับขึ้นมาได้นะครับภายในประมาณสองปีครับหรือว่าปลายปีหกสี่ข้างหน้านี้ครับทางท่านผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยเป็นตัว U หรือเปล่านะฮะท่านผู้ว่าบอกไม่ใช่ตัว U จะเป็นเหมือนเป็นเครื่องหมายถูกนะครับเครื่องหมายถูกคล้ายๆ Nike นะครับทางสื่อเองก็บอกว่าเออเป็น Nike Shape นี่เองก็เลยเกิด keyword ว่า Nike Shape ขึ้นมานะครับท่านบอกว่ามันจะไม่ได้เด้งกลับมาเร็วแต่มันค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นเป็นหางยาวนะครับและสิ่งหนึ่งที่ท่านดร.วิรไทเนี่ยต่างสนใจแล้วก็บอกเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขด่วนนั่นคือปัญหาการว่างงานครับอันนี้หนักจริงๆเพราะท่านมองว่า ตอนนี้ความต้องการจากภายนอกอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวการบริการต่างๆที่ต่างชาติต้องการนะหรือว่าสินค้าไทยเองเนี่ยมัน drop ลงความต้องการมัน drop ลงทำให้ในฝั่งแรงงานในภาคบริการหรือภาคสินค้าส่งออกนี่ครับมันเกินอยู่ครับก็คือมีคนเยอะถูกไหมเหมือนแบบว่าเราเปิดร้านนวดเยอะๆแล้วคนมันมาไม่ทันทำให้คนที่อยู่ในภาคตรงนี้เนี่ยครับภาคการท่องเที่ยวหรือภาคการส่งออกเนี่ยจำเป็นต้องย้ายครับเพราะมันมีมากเกินไปครับเขายกอย่างนะครับว่าอย่างเช่นตอนนี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคนต่อปีสี่สิบล้านคนต่อปีจะทำให้มันกลับขึ้นมาสี่สิบล้านเป๊ะเนี่ยมันมันคงไม่ได้เร็วนี้ถูกไหมครับอาจจะกลับมาอ่ะสิบ ห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เหลือละสามสิบหายไปไหนถ้าสามสิบหายไปแล้วคนที่เกินมาล่ะ ก็ต้องลดกำลังคนถูกไหมทำให้เกิดการว่างงานในส่วนของเอ่อโรงแรมนะครับภาคท่องเที่ยวนะครับหรือภาคการส่งออกเนี่ยเยอะมากๆเลยและเขาจะไปที่ไหนครับซึ่งดร.วิทัยเนี่ยก็แนะนำว่าให้กระจายออกสู่ต่างจังหวัดนะครับออกสู่ท้องถิ่นเพื่อตอบโจทย์ระยะยาวโฟกัสในจุลภาคนะครับด้วยทักษะทักษะทักษะต่างๆให้แบบว่าเขาสามารถหากินในแถวบ้านเขาได้ซึ่งนี้เนี่ยก็เป็นการกระจายนะครับแรงงานภาคบริการที่เอ่อมันเป็นส่วนเกินและต้องยอมรับนะครับเพราะว่าคนไม่มาเที่ยวเนี่ยให้มีงานทำกลับไปต่างจังหวัดเพื่อไม่ต้องแบกรับภาระอะไรในเมืองครับมาสรุปคลิปคลิปนี้นะครับท่านดร.วิทัยเนี่ยบอกว่าเราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วถ้าหากมองจริงๆเนี่ยมันเป็นในช่วงเศรษฐกิจที่ crash หรือ panic หนักๆคนเทขายคนเกิดการล็อกดาวน์ตอนนี้กิจกรรมทุกอย่างก็หยุดคนก็ตื่นตระหนกอันนั้นเขามองว่าเป็นสิ่งที่จุดที่หนักที่สุดของประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆเริ่มกลับขึ้นมากลับขึ้นมาแล้วครับและมองว่าวิกฤตตอนนี้เนี่ยทางการเงินภาคการเงินของไทยเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะครับไม่ต้องกู้เงินแน่นอนนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับวางใจได้นะครับแล้วก็บอกว่าให้คนเนี่ยที่ว่างงานเนี่ยต้องไปหางานในต่างจังหวัดนะครับเพิ่มทักษะนะครับแล้วก็อาจจะหาโอกาสใหม่ๆทางการเกษตรก็ได้ในบ้านของตัวเองครับเพื่อลดส่วนเกินนะครับด้านของแรงงานในภาคบริการแล้วก็ภาคท่องเที่ยวครับก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับก็หวังว่าคุณจะรับความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.